สตาร์ทชึ่งออกไปเลยเนี่ย รู้ เดี๋ยวผมเสียทรง นะไอ้หนุ่มๆก็เดี๋ยวสาวไม่เห็นสวมหมวกปิดบังแมปไม่รู้นอนแมปอยู่ ที่นอนไปไหนไม่ได้ นะครับ การใช้รถใช้ถนนนะครับ ผู้ใช้รถควรจะมีความรู้พื้นฐานกับกฎการจราจรโดยเฉพาะผู้ขับขี่รถจำเป็นตายนะ สวมหมวกแล้ววิ่งใส่กับสิบล้อมันเหยียบก็ตายเหมือนกัน รถจากเจ็บมากก็กลายเป็นเจ็บน้อยลงนะจากเล็กน้อยก็อาจจะไม่เป็นอะไรก็ออกถนนเลย ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกฎจราจรเป็นสิ้นอายุหรือระหว่างถูกสั่งพักใช้ หกสิบห้านี่ง่ายๆก็คือหมดอายุปรับไม่เกิน สองพัน นะ ปรับแพงกว่าไม่ได้รับอนุญาต เห็นไหมสำเนาภาพถ่ายเห็นไหมครับ ต้องแสดงได้ในทันทีเวลาเจ้าที่เรียกตรวจ ห้ามเราก็จะยกแค่นี้นะครับ อันนี้คือกรณีหันหน้าเหมือนน้องๆขับรถมาทางด้านนี้พอดี
จึงได้มอบหมายให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสตูลได้จัดกิจกรรมการเฝ้าระวังครั้งนี้ เพื่อที่จะให้เด็กและเยาว
ตูล ท่านสารวัตรจราจรสภ.เมือง นะครับ ท่านสื่อมวลชน คณะอาจารย์ และก็น้องๆเยาวชนที่รักทุกท่านครับ ผมขออนุญาตยืนพูดกลัวข้างหลังมองไม่เห็น และแววตาอันสดใส ทำให้นึกถึง ไม่ได้ มีแต่ต้องเดินไปข้างหน้า นะครับ เพราะฉะนั้นอีกไม่นานแล้ว อีกไม่นาน เพราะน้องๆนี่พร้อมแล้ว ทางร่างกายนี่พร้อมสองสามเรื่อง อนาคตที่สดใสรอท่านอยู่ แต่ อย่าอายเอาแถวสาม ติด เหมือนเด็กติดเกมอ่ะ ตอนเด็กๆติดเกมเห็นไหมฮะ วันไหนไม่ได้เล่นนี่เป็นยังไงล่ะ ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือคุณสมบัติของยาเสพติด แม้แต่เหล้าเบียร์ก็ตาม ริเริ่ม ลองแค่บุหรี่ครั้งเดียวเนี่ยนึกไว้เลยบอกไว้เลยว่า เดี๋ยวในรายละเอียดเรามีวิทยากรเล่าให้ฟัง อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตเราไม่ประสบความสำเร็จ เพราะ